สวัสดีครับทุกท่านผมโค้ชโชคนะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตของราคาคริปโตเคอเรนซีนะครับผม วันนี้เป็นวันที่หนึ่งนะครับ ก็เดือนสิบเอ็ดปีหกสี่นะครับ จะมาอัปเดตของกราฟบิตคอยกันก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปเจาะลึกดูของ shibainu นะครับผมแล้วก็โดสคอยกันนิดหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามผมใน YouTube นะครับติดตามผมใน YouTube นะครับ แล้วคนไหนที่เพิ่งติดตามผมนะครับ ก็สามารถพิมพ์คำว่า โค้ชโชคสอนวิ่งแบบนี้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆนะครับโค้ชโชคสอนวิ่งขอบคุณคนติดตาม หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ท่านแล้วนะครับ ผมก็แต่ละคลิปก็ดูหลักประมาณสัก ห้าพัน กว่าคนแล้วรู้สึกว่าโอเคนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ใส่หน้าปกอะไรมากมายนะครับ คลิปนี้ดูประมาณสัก หกพัน กว่าคนนะครับ หกพัน กว่าคนก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับผมอ่านะครับมีหลายๆคลิปนะครับ อ่าข้อหลักประมาณสัก สามพัน สี่พัน ผมจะไม่ถนัดในเรื่องของการทำหน้าปกนะครับ ก็ขอเอาแบบบ้านๆง่ายๆก็แล้วกันนะครับ เพื่อนๆ เพื่อที่จะไม่เสียเวลาในการไปทำแบบนั้นอยู่นะครับ ผมเองก็ไม่ถนัดด้วยนะครับ เอาแบบง่ายๆนะครับ ก็ให้ฟังเสียงผมแล้วกันนะครับ จะให้เห็นเสียแสงสีเสียงชัดเจนเนี่ย ผมไม่ได้ถนัดในแบบนี้ เป้าหมายผมคือทำให้เรารู้จักพัฒนาตัวตนอยู่บ้าง ไม่ใช่ว่ามัวแต่ให้เขาป้อนให้อยู่ตลอดเวลานะครับผมให้เราดิ้นรนให้เราโหยหาให้เราทำยังไงถึงจะได้แบบนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าเออมันไม่ได้ที่บะมันไม่ได้มันไปไม่ได้ ไม่ใช่แก้ปัญหาแบบนั้นนะครับนะครับ คุณมาถึงคุณก็ตั้งคำถามเลยนะครับ แต่คุณต้องหาว่าเออมันจะไปได้ไหมเป็นอย่างไรไปอย่างไรนะครับ ประมาณนี้มากกว่านะครับ ผมก็ตรงทางผมไม่ได้เชียร์ให้ซื้อขายตัวใดแต่อย่างหนึ่งนะครับ แต่ผมทำคลิปชิบะแล้วก็โดสคอยมาตลอดระยะเวลา บางตัวก็ โผล่โผล่ตัวอื่นขึ้นมาบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้ชี้นำเพื่อนๆนะครับ มันเป็นการลงทุนของผมเองนะครับ เพียงแค่อัดหน้าจอแล้วมาแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆให้อยากให้คิดเกี่ยวกับมุมมองมากกว่านะครับ ไม่ใช่ว่าอยากให้ซื้อตามหรือขายตรงไหนนะครับ แล้วอย่ามาจิกผมด้วยนะครับ ถ้าใครจิกผมเนี่ยเรียบร้อยนะครับ ผมบล็อกไลน์แล้วไม่ได้คุยกับผมแล้วนะครับ ผมนะครับ โอเคนะครับ นะครับ time frame ของ day นะครับ time frame ของ day จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าคนที่ติดต่อผมมาหลายคนนะครับ ก็เข้าถึงตัวผมได้ง่ายนะครับ แต่วันหนึ่งคุยกันหลายร้อยร้อยครั้งมากเนี่ยผมก็ไม่ได้ตอบคนอื่นเลยนะครับ ผมเองก็นิสัยผมถ้าเห็นแล้ว ถ้าผมไม่ตอบเนี่ยผมรู้สึกยังไงไม่รู้ก็คือนั่นแหละ ผมก็ต้องตอบเขานะครับ ประมาณนั้นนะครับ ถ้าคุยไม่รู้เรื่องเนี่ยผมไม่ไม่ชอบแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผม โอเคนะครับกราฟ อ่าถ้าผมดูกราฟ day นะครับกราฟ day ของ Bitcoin นะครับก็พยายามหลุดหลุดแนวรับตรงนี้แล้วเพื่อนๆระวัง ห้าหมื่นเจ็ดพัน ไว้นะครับ แล้วก็ ห้าหมื่นสามพัน นะครับ มีโอกาสลงมาได้ ถ้าเกิดกรณีผมดูแท่ง day นี้ day นี้จะต้องลงมาถึงตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วเส้น week จะต้องลงมาถึงด้วยเช่นกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ week เนี่ยมัน overbought เรียกว่ามันขึ้นมาสูงมากแล้วนะครับ มันจะจำเป็นต้องเป็นลักษณะแบบนี้จำได้ไหมครับ จำเป็นต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มันจะลงมาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วพอมันยกขึ้นตัวสูงขึ้น มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า นะครับ บางคนบอกว่าผมรอครับ บ้าบอผมจะรออะไรครับ ถ้าผมไม่รอครับ หรือว่าไม่รออะไรเนี่ย แล้วคุณจะซื้อ real time ได้ยังไงนะครับผมนะครับเนี่ยผมไลฟ์เสร็จเป็นพูดเสร็จเป็น ยี่สิบ นาที แล้วกว่าผมจะลงราคามันก็วิ่งแล้วนะครับ ถ้าเกิดเน็ตจ้ามันก็ไปแล้วนะ มันไม่ทันดังนั้นคุณแล้ว คุณก็ต้องติด กดติดตามผมไว้นะครับ แล้วก็ดูกันเลยนะครับ อยากให้ผมสร้างไลน์กลุ่มใช่ไหมครับ แล้วเข้ามาเพื่ออะไรครับ ต้องถามตรงนี้ก่อน ปัจจุบันนี้คุณแชร์ให้ผมหรือยัง กดถูกใจให้ผมหรือยัง คอมเมนต์กับผมบ้างหรือยังนะครับสำหรับคนที่อยากให้ผมสร้างกลุ่มไลน์ขึ้นมานะครับผม ก็ใจให้ใจนะครับผม ถ้าเกิดว่าสิ่งไหนที่คุณแชร์ให้ผมไม่ไปไม่ได้ ผมอยากให้คุณกดแชร์คลิปผม อยากให้คนดูเยอะๆ ถ้าเกิดสิ่งนี้ผมขอร้องหรือผมบอกแล้วให้คุณทำ ถ้าเกิดคุณยังฟังแค่อมยิ้มหรือว่าเอออันนั้นแหละ แสดงว่าคุณไม่ให้ความสำคัญกับผมนะครับ ดังนั้นแล้วผมก็จะให้ความสำคัญกับคนที่ให้ความสำคัญกับผมเท่านั้นนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็มองว่าจะย่อเป็นแบบนี้ได้นะครับ แต่คงไม่ลงลึกถึง ยี่สิบ ถ้าลงถึง ยี่สิบ ก็ลงมา สี่หมื่น แต่ผมคิดว่าน่าจะขึ้นอยู่ประมาณสักโซนนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้ง้อใครนะครับ ไม่จำเป็นต้องหนีใคร เพราะว่าผมอยู่เฉยๆ ผมไม่ทำ YouTube ผมก็อยู่ได้นะครับ เพราะผมลงทุนของผมอยู่แล้วนะครับ แต่นี่คือเราเป็นห่วงน้องๆนะครับ ที่เงินไปเล่นเกมหมดตัวมาแล้วพอมาติดดอยแล้วมาโทษพี่อีกนะครับประมาณนี้เราบอกว่าเอออย่าพยายามซื้อขายนะครับ ต่อให้คุณมีเงินเท่าไหร่คุณก็หมดได้ ต่อให้คุณอายุจะห้าสิบหกสิบมีประสบการณ์ผ่านโลกผ่านร้อนร้อนมาหนาวผ่านหนาวมาก่อน แต่ถ้าเกิดคุณไม่เคยลงทุนเลยเนี่ยคุณก็หมดได้เช่นกัน ต่อให้คุณเรียนจบด็อกเตอร์เรียนอะไรก็แล้วแต่คุณก็หมดได้เหมือนกัน รู้อย่างนี้คนเรียนเก่งเขาคงรวยกันหมดแล้วถูกต้องไหมครับ แต่ทำไมยังคงต้องทำงานอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่คือหลักคิดนะครับโอเค ก็ไม่ได้เสียดสีใครนะ แค่พูดในความรู้สึกของตัวเองนะครับ ก็ระวังไว้นะครับ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์นะครับสำหรับ Bitcoin นะครับ ต้องดูพี่ใหญ่ก่อนนะ ถ้าเกิดเขาไม่ rebound ขึ้นไปจะลงมาที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ลงมาที่ ห้าหมื่นสามพัน นะครับ กรณีลึกสุดก็ประมาณ ห้าหมื่น กลมๆ หรือ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ ฟันตรงนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน ถ้าเกิดกรณีที่ลงหยาบสุดเยอะสุดนะครับ แล้วก็กราฟ week จะลงถึงระดับนี้แล้วก็ขึ้นไปแล้วต่อจากนั้นก็ดึงขึ้นไป หนึ่งแสน ดอลลาร์เลยนะครับ เป็นการคาดการณ์นะครับทิศทางของผมมันไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่สิ่งที่ผ่านมาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ามันเป็นไปได้นะครับนี่ลงมา test แนวรับที่ผมตีเส้นตั้งแต่เมื่อวานนะครับเพื่อนๆนะครับ ลงมาเส้นแนวรับนะครับ ทุกอย่างมีเหตุผลของมันนะครับเนี่ยเส้นนี้นี่ลงเห็นไหมนี่ไส้อยู่นี้แล้วนะครับ ดึงขึ้นไป ศูนย์นี้นะครับ นะครับ ก็หวังว่า ห้าหมื่นแปดพัน นะครับ ถ้าเกิดเขาจะลงมานะครับ แต่หวังว่าให้ขึ้นไปแต่นะครับ โอเค วันนี้ผมมองเป็นลงรับมากกว่า แต่ถ้าเกิดไม่ลงขึ้นไปก็ดีใจกับทุกคนด้วยนะครับ ขอทายผิดบ้างนะครับผม อ่า ส่วนทำเป็นของ เอ็ม สามสิบ นะครับ ยังกดตัวลงมานะ เอ็ม อาร์ ก็สามารถเด้งได้นะครับ มันมีข่าวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แท่งแบบนี้นะครับ เป็นกลไกตลาดนะครับ ไส้เวออกออกข้างเล่นยากครับ จะแทงขึ้น จะแทงขึ้นมันก็ลง จะแทงลงมันก็ขึ้นนะครับ เล่นยากนะครับ ตรงนี้นะครับ ระหว่าง หกพันสองร้อย กับ หกพัน นะครับผมนะครับ ประมาณ หนึ่งพัน ดอลลาร์ต่อหนึ่ง บี ที ซี นะครับ ส่วน time frame ของ Day นะครับก็มีโอกาสย่อลงอีกนะครับ Week ก็เช่นกันนะครับ Week นะครับตามตรงนี้แล้วนะครับ ระวังไว้นะครับ ระวังไว้นะครับ จะเกิดเป็นลักษณะโซนนี้ โซนแบบนี้นะครับ ระวังไว้นะครับ เผื่อว่าลงแบบนี้นะครับ อาจจะลงมาที่ ห้าหมื่นสามพัน หรือว่าหรือ สี่หมื่นเก้าพัน ประมาณนั้น โอเค เพราะว่าเส้น Stochastic นี้มันอยู่สูงมากแล้วนะครับ พร้อมที่จะกดตัวลงมาได้นะครับ แต่ไม่จำเป็นต้องลง ยี่สิบ อาจจะขึ้นแค่นี้ไปต่อ ลงมาแค่นี้ ห้าหมื่นเจ็ดพัน แล้วก็ไปต่อ นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะไปดูกราฟของ shibainu กันเลยนะครับ ไปมาเร็วๆ ไปเร็วมาเร็วนะครับ ก็ shibainu ตามที่ผมคาดการไว้เมื่อวาน โอเคคำว่าพูดลอยๆคำว่าพูดจริงจังว่ามันจะไปศูนย์หายไปถึงตัว เก้าพัน เนี่ย ผมเนี่ยพูดได้แต่คนส่วนนอกส่วนน้อยเขาไม่พูดหรอกครับเขาพูดแค่เออมันขยับทีละหนึ่งร้อย สองร้อยจุดอ่ะนั่นมันง่ายเกินไปสำหรับผมนะผมไม่ทายหรอกว่ามันง่ายไปสำหรับผมนะครับเล่นแล้วต้องเล่นให้มันยิ่งใหญ่ไปเลยนะครับโอเคสำหรับ shibainu นะครับก็เมื่อวานตามที่เราคาดการณ์ไว้ว่านะครับโอเคเรียบร้อยชัดเจนมากครับฟันธงนะครับก็ ดูจาก price action ตรงนี้นะครับเป็นจุดกลับตัวอย่างยิ่งใหญ่ใหญ่หลวงนะครับก็หวังว่าวันนี้จะขึ้นไป test ที่แปดพันแปดร้อยได้นะครับผมก็มองขึ้นทุกวันนะครับแล้วก็ไปที่ศูนย์หายหนึ่งตัวนะครับ ตายไปว่าจะสามวันที่สำเร็จแต่มันไม่หายวันที่หนึ่งมันไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามีการเก็งเก็งกำไรจากข่าวว่าจะขึ้นจากโรบินฮูดหรือเปล่านะครับแต่มันไล่มาตั้งแต่ราคาราคาตรงนี้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆต้องเข้าใจด้วยนะต้องให้ต้องให้โอกาสเขานะครับเขาไล่ตั้งแต่ราคาเท่าไหร่นะครับ สองพัน ไล่ตั้งแต่ราคานี้ไหมครับราคานี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ยไล่ขึ้นมาเป็น แปดพัน เนี่ยมีข่าวถ้าเกิดข่าวไม่เป็นจริงไม่เป็นไรก็ได้รูทลงมาไม่เป็นไรแต่สุดท้ายเดี๋ยวสักพักก็จะมีหลังบ้านมาแต่งข่าวนิดหน่อยก็จะดันขึ้นไปต่อนะครับไอ้เมาที่มันติดดอยขายกัตติ้งเพราะซื้อด้วยว่ามันจะเข้าโรบินฮูดนะครับเมื่อเข้าโรบินฮูดเสร็จถ้าไม่เข้าจริงไอ้เมาเหล่านี้ติดดอยลงทุนไปแสนขาดทุนไปสามหมื่นเหลือเจ็ดหมื่นขายทิ้งนะครับเมื่อขายทิ้งออกข่าวดีสักหน่อยเมานี้เอ้าเปลี่ยนแล้วพลาดแล้วสุดท้ายก็ไปไล่ราคาดันให้เราที่ แปดพัน กว่าแล้วก็ราคาก็จะดันไปที่ เก้าพัน แล้วก็สูญหายไปนะครับผมพร้อมทั้งคนด้วยนะครับผมสูญหายนะครับ โอเคครับ shibainu นะครับก็ผมก็ดูกราฟตลอดเวลานะครับแต่แต่แต่เนื่องด้วยจังหวะและเวลาที่ไม่ได้ทำนะครับเพราะ ผมเนี่ยคาดการไว้ล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับทีนี้ช่องนู้นช่องนี้ทำตรงนี้มันไม่เกี่ยวผมซื้อก่อนข่าวนะครับผมซื้อไม่ใช่ก่อนใครผมซื้อด้วยตัวเอง นะครับแล้วผมไม่จำเป็นต้องเชื่อใครบนโลกใบนี้ผมเชื่อตัวเองนะครับไม่ว่าช่องนู้นจะพูดยังไงแล้วแต่ผมไม่สนใจนะครับผมขอย้ำก่อนนะไม่ว่าช่องคุณจะติดติดหลักแสนหลักล้านคนเนี่ยบางครั้งช่องติดหลักคนติดตามหลักแสนหลักล้านคนไม่รู้ก็มีshibainuถึงถึงหนึ่งหนึ่งล้านหน่วยหรือเปล่าหรือว่าเขาไม่ซื้อเลยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับนะแล้ว ผมช่องผมผมทำของผมเองผมประคับประคองพอร์ตของผมเองแค่พูดให้สาวกหรือว่า เอฟ ซี ผมฟังดังนั้นแล้วของคนอื่นไม่ไม่ต้องเอาให้ผมดูนะครับผมผมไม่ได้ต้องการดูใครเลยนะครับผมพูดจากใจนะครับเพราะว่าเขาเหล่านั้นไม่รู้ว่าศึกษาแบบผมหรือเปล่านะครับบางครั้งเขาศึกษาเป็นร้อยตัวแต่เขาไม่ได้ตระหนักก็เหมือนกับคุณที่ซื้อหวยนะครับเป็นหางว่าวนะครับหวยละตัวร้อยสองร้อยเป็นหางว่าวแต่มันมีอีกคนหนึ่งซื้อตัวพันอ่ะเขาถูกหวังรวย นะครับแต่บางคนถูกไปนางว่าวแต่สุดท้ายเอามาจ่ายค่าหวยที่คุณลงทุนไปทั้งหมด ดังนั้นแล้วต้องโฟกัสอย่าซื้อหลายตัวมากเกินไป คุณจะไม่มีเวลาดูแลนะครับ บางครั้งคุณซื้อสิบตัวอาจจะมีตัวที่ห้าดีที่สุดในชีวิต แต่คุณกลับไปขายมันเพราะด้วยลมปากของคนอื่นนะครับ นี่คือคุณฝากนะครับ ถ้าเกิดคุณใช้นิสัยแบบนี้นะครับ เหรียญเงินคุณก็จะหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วเหรียญชิบะคุณจะเหลือน้อยลงน้อยลงนะครับ นี่ขอย้ำนะครับ ไม่ใช่ว่าแวกว่าชิบะลงหนัก อุ้ยกำไรนิดหน่อยจะชิบะขายไปเข้าตัวอื่นก่อน สุดท้ายตัวอื่นติดดอยแล้วลงต่อ แล้วสุดท้ายกลับมาซื้อชิบะ เงินก็หายไปเรื่อยๆนะครับ เขาไม่ว่ากันนะครับเพื่อนๆตามเฟรม เอส สี่ นะผมก็ยังยืนยันคำเดิมว่าผมก็ยังจะวาดอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับเทคตัวยกตัวฐานฐานขึ้นนะครับ ยกตัวสร้างฐานขึ้นนะครับ เป็นแบบนี้ สร้างฐานสูงขึ้น ฐานสองนะครับ สูงขึ้นนะครับ เรามาดูจำเรืองด้านข้างต่อจากนี้ไปนะครับ ก็อยู่ไต่ระดับนี้นะครับ ก็เราวาดกันมาถูกทางตลอดนะครับใช่ไหมครับเนี่ยเราผมวาดได้จะเป็นแบบนี้ก่อนอันนี้ครับแต่ตอนนี้มันเลื้อยออกข้างมาแล้วนะครับเลื้อยออกข้างฉะนั้นแล้วเราต้องจินตนาการไว้ว่าวันนี้นะครับ วันนี้ <clears throat> แท่งนี้เมื่อมันอยู่เหนือเส้นสีชมพูตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะดันขึ้นไปแบบนี้ได้ เอส สี่ นะครับ ก็พุ่งขึ้นไปนะครับ ก็ไม่เป็นปัญหานะครับ ใครจะพูดแล้วแต่ยังไงข่าวจะมาไงเราไม่สนใจเพราะเราซื้อก่อนข่าว เราไม่ใช่รอข่าวแล้วเราซื้อเพราะคนส่วนมากพอข่าวมาเออจริงหรือข่าวนี้ว่ะบ้าบอคุณจะเชื่อทำไมเพราะว่าคุณซื้อก่อนแล้ว นอกจากว่าคุณมาซื้อ แปดพัน เออข่าวนี้มันไม่จริงเหรอข่าวนี้มันจริงเหรอโรบินอุดโรบินสันจะเข้าออกไหมอะไรแบบเนี้ยใช่ไหมครับหรือว่าไปสำเพ็งไปโบเบ้นะครับมันไม่เกี่ยวแล้วครับเราเราเรานั่งรถไฟตั้งแต่ตั้งแต่นี้แล้วเราจะไปลงกลางทางไหมเราต้องไปให้ถึงนะครับมีของไม่มีของก็ว่ากันนะครับนะครับ ก็หลักคิดต่างๆนะมันสำคัญมากนะครับ มันจะฝังอยู่ในหัวคุณตลอดไปเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณคิดอยู่แบบนี้นะครับ ชีวิตคุณก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมนะครับ ก็ต้นทุนเราก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับล่างๆตรงนี้นะครับ ต้นทุนของพวกเรานะครับใช้คำว่าพวกเราเลยนะครับนะครับ ก็ไปแบบนี้นะครับ แล้วก็สร้างฐานก็อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับก็ลุ้นกันต่อนะครับเพื่อนๆนะครับ ผมมองว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆก็ทำมาฝากเพื่อนๆจากใจนะครับ ผมก็ใช้กราฟดูนะครับ ผมรู้คนที่เก่งวิจามานคนที่เก่งเยอะๆเกี่ยวคลิปวิดีโอต่างๆ เทรด wave หนึ่ง wave สอง wave สาม wave สี่ wave ห้าลงตรงโน้นขาบงขาบีขาอย่างนะครับ หรือไม่ก็ เทรนโน้นเทรนนี้ผมไม่รู้เรื่องเพราะผมไม่ได้เรียนมา ผมใช้ประสบการณ์ของตัวเองนะครับ ที่ผมเขียนวาดกราฟเนี่ยผมใช้คำพูดผมมากกว่า แค่วาดให้คุณดูเออเป็นลักษณะแบบนี้นี่คือศึกษามานะครับ แต่มันทำเงินให้ผมได้ ผมก็ต้องใช้แบบนี้ ถ้าคุณว่าขายอย่างขึ้นไปตรงนี้ลงมารับขายแล้วต่อไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับนั่นคือคุณแนวเทคนิคคุณล้วนล้านเปอร์เซ็นต์แต่ผมเนี่ยใช้ fundamental หรือผมใช้พื้นฐานเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ แนวพื้นฐานว่าเออถ้าเกิดวันนี้มันยังไม่ดีกราฟอยู่ต่ำการต่ำถ้าเราซื้อแล้วเกิดเกิดมีข่าวเข้ามา มีขยายสาขาขึ้นมา มีคนให้โอกาสนะครับพลิกชีวิตขึ้นมันก็ดันราคาขึ้นมาแล้วก็มีคนมาส่งเสริมเอง คนที่เพิ่งเริ่มดังเริ่มดังเริ่มดังสุดท้ายลุงพลลุงพลดังๆทั้งประเทศถูกต้องต้องไหมสุดท้ายถ้าเกิดพื้นฐานเปลี่ยนถ้าเกิดรู้สึกว่าเขาเป็นคนไม่ดีหรือใครก็แล้วแต่ผมยกตัวอย่างให้ฟัง ถ้าเกิดไม่ดีสุดท้าย ช่องข่าวหรือว่าใครก็ตีตัวออกห่างหมดใช่ไหมครับตีตัวออกห่างฉันไม่เกี่ยวข้องฉันไม่เอาแล้วเพราะเริ่มรู้ตัวแล้วว่าคนนี้นิสัยไม่ดีประมาณนี้นะครับนี่นี่คือหลักคิดใน mindset ผมยกตัวอย่างให้ฟังแต่ไม่ได้เสียดสีใครนะครับแค่อยากอยากให้เชื่อมต่อว่าเออเราลงทุนแล้วเราเราต้องศึกษาให้มันดีๆนะครับผมนะครับนะครับก็โอเคคลิปนี้ก็เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับหวังว่าให้ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ผมหน่อยนะครับฝากคอมเมนต์อะไรก็ได้ขอบคุณก็ยังดีหรือว่ารู้สึกดีหรือว่ากำไรหรือว่าอะไรก็แล้วแต่อกหักรักรักตุ๊ดก็พิมพ์มาได้เลยนะครับผมโอเคก็ลุ้นกันต่อนะครับเพื่อนๆฐาน เจ็ดพัน คุณจะอะไรเอาอะไรมากมายนะครับสัปดาห์ก่อนยังอยู่ที่ สองพันแปดร้อย นะครับมนุษย์ไม่รู้จักพอนะครับเมื่อเห็น แปดพัน พอลงมา ห้าพัน ก็ตกใจ แต่หารู้ไหมตัวเองอยู่ทุน หนึ่งพัน อยู่ทุนที่ แปดร้อย ศูนย์ห้า ตัวอยู่ทุนที่ ห้าร้อย ศูนย์ห้า ตัวแล้วมันจะบ้าบอในหนักหนาไปแบบนี้มันลงมาแบบนี้แต่ไม่ถึงต้นทุนคุณแล้วทีนี้มันจะไปแบบนี้ลงแบบนี้ไปแบบนี้นะครับประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็หวังว่า ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ผมหน่อยนะครับส่วน Dogecoin นะครับก็ขึ้นไปที่เก้าบาทกว่านะครับขึ้นเก้าบาทกว่านะครับ เอส ซี นะครับเมื่อกี้ชุดไปที่ราคาสองประมาณของไทยน่าจะเป็นสักเก้าบาทสามสิบหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับอยู่แบบนี้นะครับเขาพยายามรักษาฐานตรงนี้นะครับเขาพยายามลีลาอยู่นะครับลีลาอยู่นะครับระวังนะครับอ่าเริ่มเริ่มเครื่องติดแล้วนะครับเก้าบาทกว่าเก้าบาทกว่าระวังพุ่งไปทีเดียวเลยนะครับสามสิบบาทนะครับผมมั่นใจแบบนี้นะครับโอเคคลิปนี้ก็ลืมหมดแล้วนะครับไม่รู้จะพูดอะไรต่อยังไงก็สอดแทรกแนวคิดของผมไว้นะครับไอ้โฟกัสนะครับผมจะขออนุญาตไม่ทำหน้าปกนะครับเพราะว่าผมทำไม่เป็นแล้วไม่รู้จะหารูปมาจากไหนจะใส่ตัวหนังสือใหญ่ๆก็ทำไม่เป็นนะครับเพื่อหลอกล่อไอ้เมามาฟังว่าเออมันจะไปสามดอลสี่ดอลห้าดอลเพราะคนชอบป้าหน้าปกแบบนั้นนะครับอ่าแต่ของผมเนี่ยคุณอาจจะต้องใช้เวลาสักสองสามนาทีก่อนหน่อยกว่าเครื่องจะร้อนวิ่งโลแรกเริ่มเริ่มเหนื่อยนะครับอาจจะวิ่ง สองสาม โลเป็นต้นไปแล้วเริ่มรู้สึกเส้นมันคลายรู้สึกดีขึ้นตื่นนอนมานะครับตื่นจากที่นอนรู้สึกไม่อยากตื่นแต่เมื่อคุณล้างหน้าแปรงฟันนะครับแต่งสวยแต่งหล่อคุณก็มีแรง active นะครับดังนั้นแล้วคุณต้องค่อยๆฟังผมหน่อยจะให้ผมตัดอาศัยนิสัยมักง่ายนะนิสัยง่ายๆได้แค่สามนาทีแล้วมาฟังนะครับแล้วรู้สึกคอนเทนต์รู้สึกพลิกชีวิตมันไม่ได้คุณต้องรู้สึกรู้จักฟังด้วยเพราะว่าเนี่ยที่เราพากันมาตั้งแต่เรากำไรหลายหลักพันเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราก็ต้องมีแนวทางแบบนี้มาประคับประคองในชีวิตด้วยนะครับผมเพราะว่ามันจะขึ้นจะลงทำยังไงตอนนี้เลี้ยงลูกตอนนู้นไปทำกับข้าวตอนนั้นขับรถมันลงหนักมันทุกมันอยู่ทุกอิริยาบถของคุณแต่คุณลงทุนด้วยความรู้ลงทุนด้วย ความเข้าใจลงทุนด้วยความต้องการมันจริงๆลงทุนเพื่ออนาคตลงทุนเพื่อลูกในวันนี้แม้แม้เพียงแค่ว่าปัจจุบันคุณลำบากที่สุดในชีวิตอยู่แล้วแต่วันหน้า คุณ จะไม่ลำบากแน่นอนนะครับเพราะวันนี้คุณผ่านประสบการณ์นั้นมาแล้วแต่คุณต้องทนให้ได้นะครับคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งอกล้านบาท เขาดิ้นรนมาตลอดอยากมีบ้านอยากมีรถนะครับเมื่อเขาได้วันนั้นวันเดียวก็ตกใจก็ถูกสุดท้ายสิ่งที่เขาอยากได้ทองซื้อรถซื้อบ้านสุดท้ายแล้วสุดท้ายก็ต้องขายรถขายบ้านกินเพราะว่าน้ำมันต้องเติมทุกวันนะครับผมแล้วก็จะกินอะไรถ้าเกิดว่าคุณได้เงินหกล้านคุณวางแผนสักสามล้านไปซื้อหุ้นปันผลไปซื้อห้องเช่าไว้ซื้ออะไรแบบนี้โอเคถ้าเกิดคุณมีเงินล้านหกล้านไปซื้อที่ดินไว้เนี่ยสุดท้ายคุณก็ต้อง ปลูกผักก็ต้องใส่ปุ๋ย ปลูกต้นไม้ก็ต้องถางป่าทำนาทำไร่ต้องไปดูแลสวนอีกมันรกร้างนะครับ สุดท้ายแล้วคุณแบ่งขายได้ไหมคุณแบ่งขายไม่อีก คุณขายละไร่ละล้านคนไม่มีซื้อ ไม่มีคนซื้อ แต่เกิดคุณซื้อหุ้นหรือซื้อกิจการพวกนี้คือคริปโตคุณสามารถแบ่งขายได้ทีละร้อยหุ้นสองร้อยหุ้นก็ได้นะครับ แบ่งขายได้มีคนซื้อตลอดเวลา แต่ที่ดินหรือห้องเช่าต่างๆนะครับ มันก็ไม่มีคนเช่านะครับเมื่อมีโควิดประมาณนี้นะครับ นี่คือหลักคิด แต่ถ้าเกิดคุณได้เงินจากคริปโตมา คุณต้องไปลงทุนในห้องเช่าหรือสินทรัพย์ต่างๆ แล้วเดี๋ยวพอมีสายการบินเปิดนะครับ แล้วก็มีการดูทำเลดีๆ ซื้อซื้อแปลงสักหน่อย หรือว่าซื้อแปลงซื้อถูกกว่าในอดีต เช่นสมมติในอดีตห้องคอนโดนี้ประมาณล้านห้านะครับเศรษฐกิจดีเมื่อก่อนโควิดนะครับ เมื่อก่อนโควิดเศรษฐกิจดีอยู่ที่ล้านห้าสมมตินะครับ สมมติล้านห้าแล้วทุนเจ้าของอยู่ที่หนึ่งแสนหนึ่งล้านนะครับ เมื่อติดโควิดสามปี มูลค่าเหลือประมาณ เจ็ดแสน เจ้าของยอมขายขาดทุนไป สามแสนนะครับ ดังนั้นแล้วเราไปซื้อที่ เจ็ดแสน แปดแสน เมื่อขึ้นไปที่หนึ่งล้านเศรษฐกิจดีเราก็ได้หนึ่งล้าน แล้วเราก็ไปขายล้านห้าก็ได้กำไรเกือบเท่าตัวเจ็ดบวกเจ็ดสิบสี่ล้านสี่กำไร เจ็ดแสนนะครับผมแสดงว่าแค่บอกว่าสายการบินจะเปิดนะครับ แล้วสุดท้ายข้อธุรกิจการบินอะไรก็มานะครับ นี่คือหลักคิดในการลงทุนนะครับ คิดต่อนะครับนะครับคิดต่อได้เลยนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ยังไงก็ shibainu เราก็มองว่าไปต่อนะครับ แต่แนวรับที่จะอยู่ตรงนี้ได้นะครับ ถ้าลงมาก็คือ หกพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ หกพันห้าร้อยเก้าสิบ กันก่อนเลยนะครับ คลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ นี่ผมอัดอัดคลิปเสร็จไม่รู้ว่าเสียงมันจะได้จะได้อีกหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้ก็โอเคนะครับ สวัสดีครับ